สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มติชนบันเทิงเราพาท่านมาที่จังหวัดเพชรบุรีครับ มาที่นี่เลยครับซานโตรินีวอเตอร์แฟนตาซีครับสวนน้ำระบบดิจิตอลแห่งแรกในเอเชีย และทันสมัยที่สุดในประเทศครับ ด้วยงบลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้าน และบนพื้นที่กว่า สามหมื่น ตารางเมตร เราไปดูกันนะครับว่าในพื้นที่นี้มีของเล่นอะไรให้เราได้เล่นสนุกสนุกมากครับ ไปเลยครับ
ความทันสมัยอย่างแรกก็คือสายรัดข้อมือของที่นี่เป็นทั้งระบบเติมเงินเพื่อใช้จ่ายในการซื้อเครื่องดื่มและอาหารภายใน ซานโตรินี วอเตอร์ แฟนตาซี ที่สำคัญก็คือตัวสายรัดข้อมือสามารถเชื่อมตัวกับเครื่องเล่นในการถ่ายภาพและแชร์ภาพในระบบอัตโนมัติในบางมุมที่เราไม่สามารถถ่ายภาพได้ พอได้สายรัดข้อมือแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในสวนน้ำมีเครื่องเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซานโตรินี วอเตอร์ แฟนตาซี มีเครื่องเล่นทั้งหมดด้วยกัน สิบสอง จุด โดยเครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์อย่าง Ares King Cobra เป็นสไลเดอร์ยักษ์รูปงูจงอางสูงถึง สิบห้า เมตร หนึ่งเดียวในเอเชีย ที่ผู้เล่นจะเร้าใจไปกับการลื่นไถลผ่านโค้งคดเคี้ยวบนหลังงูยักษ์ยาวกว่า เจ็ดสิบแปด เมตร ที่จะทำให้คนตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา หรืออย่างเช่น Apollo Drop Screamer เครื่องเล่นสไลด์สีเหลืองที่จะทำให้ผู้ชมหวาดเสียวเพราะการทิ้งตัวจากสไลด์สูงจนเกือบเป็นแนวดิ่ง ส่วนท่อสีน้ำเงิน Bacchus Magic Hole เครื่องเล่นที่ออกแบบเป็นพิเศษให้รู้สึกถึงความตื่นเต้นของการไหลผ่านท่อน้ำวน ส่วนคนที่ชื่นชอบความเร็วและความสนุกกับการแข่งขันต้องเครื่องเล่นนี้เลย Venus Free Fly เครื่องเล่นสีรุ้งที่จะพาผู้เล่นลื่นไถลลงมาตามรางด้วยความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนที่ชื่นชอบการวิ่ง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  Ring of the Titan ช่วยท่านได้ เพียงท่านเข้าไปวิ่งในวงล้อนี้ก็จะรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในท้องทะเลลึก และหากรู้สึกเหนื่อยแล้ว อยากเอนหลังลอยน้ำสบายๆ The Lazy Hera คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับ ซานโตรินี วอเตอร์ แฟนตาซี
ครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักเครื่องเล่นหลายประเภทในสวนน้ำแห่งนี้ ซานโตรินี วอเตอร์ แฟนตาซี กันไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้หนุ่มอยากจะเล่นน้ำแล้ว ไปครับ เราไปสนุกเล่นน้ำกันดีกว่า
สำหรับคนที่สนใจสวนน้ำดิจิตอลเขาเปิดให้บริการทุกวัน ราคาบัตรสำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร และผู้พิการผู้สูงอายุ ห้าร้อย บาท ราคาสำหรับคนไทยทั่วไป เจ็ดร้อย บาท ถ้าแวะมาแถวชะอำเพชรบุรี อย่าพลาดเลยเชียวครับ ทีมข่าวบันเทิง matichon tv รายงาน